ป้ายยาที่พักฮ่องกง อยู่ใจกลางย่านจิมซาจุย บุฟเฟ่อาหารเช้าอร่อย ติดสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน และใกล้จุดจอดรถบัส A21 ที่มาจากสนามบิน ครั้งนี้เราพักโรงแรมชื่อ The Kowloon Hotel อยู่ใจกลางจิมซาจุยเลย มีทางเชื่อมจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเข้าโรงแรมได้โดยตรงแบบนี้ด้วย เดินทางสะดวกมาก แล้วก็ยังเดินเล่นไปย่านฮิตฮิตริมอ่าววิกตอเรียได้ในไม่กี่นาที เห็น location ปังแบบนี้ราคาไม่ได้แรงเวอร์เลยนะ เริ่มประมาณ 3,000 กว่าต่อคืน ในห้องพักก็สะอาด ไม่มีกลิ่นอับเลยนะ เตียงนอนสบายมาก มีกาน้ำร้อนตู้เย็นไว้ให้ bathrobe และ slipper ก็มี ในห้องน้ำมีไดร์เป่าผม ชักโครก แล้วก็อ่างอาบน้ำให้แบบนี้ด้วย พิกัดจองที่พักเราก็จองใน Klook เหมือนเดิมค่ะทุกคน ที่เดียวจบครบครบไปเลยทุกอย่างทั้งทริป ใครจะจองที่พักและกิจกรรมใน Klook นะคะ อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลด Bestie Wanderer Klook จะได้ลดไปเลยทันที 5-7%ใช้โค้ดซ้ำได้ถึง 5 ครั้งต่อ Account เลย ใช้ได้กับทุกประเทศเลยนะ ไม่ได้เฉพาะกับฮ่องกง และสำหรับใครที่จะจอง Hotel Kowloon นะคะ ถ้าพอจะมีงบอีกนิดจองแบบรวมอาหารเช้าเลย เพราะว่าอาหารเช้าที่เนี่ยอร่อย แล้วก็ลายอาหารเช้าเนี่ยหลากหลายดีเลย เป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะคะ จะข้าวหน้าเนื้อไก่ย่างผัดหมี่ไส้กรอกไข่ดาวเบคอน ติ่มซำข้าวต้มสปาเกตตี้ สลัดบาร์ชีส cold cut และเมนูอื่นๆ ก็มีเยอะมาก ช่วงที่เราไปพักคือกุมภาพันธ์ปี 2025 นะคะ แบบไม่รวมอาหารเช้าเนี่ยจะตกคืนละประมาณ 3,300 แต่ว่าถ้าเกิดรวมอาหารเช้าจะตกคืนละประมาณ 4,800 เข้าพักได้ 2 คนแล้วก็ทานอาหารเช้าได้ 2 คน ทุกคนว่าแพงไหมลองมาคอมเมนต์บอกได้นะ